โอเคเรียบร้อยนะครับอ่าเร็ว
ยังไม่เสร็จ
โอเคนะครับวันนี้ต้อนรับ เอ เอฟ อีกวันหนึ่งเมื่อวานนะมีคุณไบรท์คุณตีแล้วก็คุณพลอยใสมา ตลกโปกฮานะฮะขึ้นเวทีจากทางด้านหน้าโดยไม่มีบันไดได้ด้วยอ่าวันนี้จะมาโชว์อะไรกันบ้างเดี๋ยวถามทีละคนเลยเนาะแนะนำตัวด้วยนะครับแล้วก็วันนี้มีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราบ้าง
ครับผมก็เบนซ์นะครับ เอ เอฟ สิบสองครับ วันนี้มีเซอร์ไพรส์เหรอ ก็คงจะเป็น เออถ้าบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์
เออนั่นน่ะสิคำถามแปลกๆวันนี้มีอะไรจะมาเซอร์ไพรส์บ้างคืออะไร อ่า
เดี๋ยวให้ทุกท่านแนะนำตัวด้วยอีกครั้งเลยนะ
โอเคท่านต่อไปทางนู้นเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำ เอ สิบเอ็ด ค่ะ
เย้เอามีแฟนคลับเป้า
ไหนไหนแฟนคลับอยู่ไหมคะขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ เราพูดกันมาตั้งแต่ตีห้า
เป็นป้าที่มาจากในออฟฟิศใช่ไหมไม่ใช่ล้อเล่น
เป็นกองกองเชียร์
เป็นกองเชียร์นะครับอ่าวันนี้เดี๋ยวไปเดินรณรงค์ด้วยใช่ไหมครับผม
ไปไหมคะ
อ่าโพสต์รูปอยู่ไม่คุยกับพิธีกรอ่าต่อครับผม
ครับผม มาริว เอฟ สิบสองครับ โล่งมาก ใช่ครับก็มีเซอร์ไพรส์หลาย ๆ อย่างครับ ก็แต่ว่าถ้าบอกไปมันก็ไม่เซอร์ไพรส์ครับ
ต้องติดตามเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะฝั่งนี้บ้างค่ะ สวัสดีค่ะ เอม เอฟ สิบเอ็ด ค่ะ วันนี้
โอ้โห
จริงๆพวกเราทั้งทั้งห้าคนก็มีเพลงมาฝากกันค่ะ ก็ให้ติดตามแล้วกันค่ะ
อ่ารับชมรับฟังได้เลยครับเชิญฮะ
หลายหลายเพลงหลายเพลงเกินห้าค่ะเกินห้าค่ะ
ยัง
เกินห้าเพลงนะ
เกินห้าเพลงใช่ไหมวันนี้ที่เวทีใหญ่ใช่ไหมครับเดี๋ยวไปเจอกันที่เวทีนู้นอีกเนาะ
เนาะ
นี่คนนี้ดูเหมือนจะจ้างมาแพงนะหลายคนเลยเมื่อกี้ อ่ะเดี๋ยวมาดูเสียงกรี๊ดให้คนสุดท้ายบ้างนะฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่อยัง ครับผมชื่อปูนครับปูน เอ เอฟ สิบเอ็ดครับ
ไหนไหนไหน
ทำไมแฟนคลับชอบผิดคิว
เขาเรียกว่าเป็นการรับมุกลงมุกกัน
อ่าเดี๋ยววันนี้จะมีเพลงมาฝากห้าเพลงนะครับจะ
ค่ะ
เกินห้าเพลงก็คือประมาณ
เกินห้า
ห้าสิบเพลงเลยดีกว่านะฮะเออ
วันนี้จะเป็นบรรยากาศที่ดีแล้วก็สดใสนะเพราะว่าโอ้โหแต่ละคนดูพลังเต็มเปี่ยม่มากเลยนะ
ใช ดู ดูเต็มใจตื่นเช้ามาเนาะวันนี้เนาะเออ ดูจากใต้ตานะฮะ
ตื่นกันกี่โมงคะ
ได้นอนกันหรือเปล่าเมื่อคืน
ขอขอเช็คคนที่สองเป็นพิเศษว่าได้นอนหรือยัง
ได้นอนหรือเปล่าเมื่อคืน
เอ่อนอนครับนอนแต่ว่า นอนไม่หลับครับผม
พูดคำว่านอนมาสี่ครั้งนี้ไม่น่าจะได้นอนแล้วเมื่อคืน เออนอนนอนก็ได้เนาะนอนก็ได้
รู้สึกยังไงบ้างที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มของผู้ที่จะได้นำขบวน
ตัวแทนของคนรุ่นใหม่วันนี้คือมาเป็นกระบอกเสียงเพื่อต้านคอร์รัปชัน อ่านึกนึก energy มาฮ
อะไรนะพี่คะ
กาแฟสิบแก้วที่กินไปเมื่อสักครู่นี้มาเริ่ม
นึกอย่างนี้คืออะไรรู้ไหมนึกไม่ออก ไม่รู้จะตอบยังไงดี
อ่ะ รู้สึกไงบ้างครับพร้อมนะหนึ่งสองสาม
ครับผมก็
สุดยอดมากๆเลย
อยากนะ
รู้สึกดีครับผมที่เป็นส่วนหนึ่งในการ ทำรณรงค์นะครับช่วยเหลือประเทศชาติให้พัฒนาขึ้นครับ
งานนี้คืองานอะไรครับ
งานนี้คืองานต่อต้านคอร์รัปชันครับผม
เออ เออได้อยู่ได้อยู่
ฝั่งคุณเท่านั้นนะ
อ่า
เดี๋ยวคุณดูฝั่งดิฉันเดี๋ยวคุณดูฝั่งดิฉัน
อ่ะ อันนี้คือสด ไม่มีบรีฟไม่มีสคริปต์นะครับ
เขามืออาชีพ อ่า
วันนี้นะฮะวันที่เก้าธันวาเนี่ยคือเป็นวันต้านคอร์รัปชันสากลเนาะ
อ่า คุณไม่ได้ทำข้อสอบหรือว่าเคสอะไรเป็นพิเศษนะ
วันนี้ มาแกล้งไงเออเจ็บใจอะไรอย่างเงี้ย
เอาง่ายๆนะ แฟนคลับเพียบเลยนะ
อ่า วันนี้ที่เก้าธันวาคมนะครับคือวันต่อต้านคอร์รัปชัน Day ถามว่าวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลเนี่ยคือวันที่เท่าไหร่ครับ
วันนี้ค่ะ วันนี้ค่ะวันนี้วันที่เก้าธันวาค่ะ
เออตื่นแล้ว ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ขอบคุณคุณโตโน่นะคะ
ผมก็ตื่นแล้วเหมือนกันนะฮะ
เออ
ทำอะไรอย่างนี้ได้ด้วยเกิดมาไม่เคยตื่นตีสี่
ไม่เชื่อว่าตอนนี้มีสื่อเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะโอ้โหมากกว่า
ครับผม
สามพันหกร้อยสิบเก้า ช่อง
อ่า
ไปว่าเดี๋ยวเราให้แต่ละคนประชาสัมพันธ์ดีกว่า
วันนี้คุณนับเลขเก่งมากเลยนะตั้งแต่เลขจำนวนคนมาร่วมงานแล้ว
ใช่ไหม นี่คุณต้องดูดิฉันจะคิวสูงมาก
สามพันหกสิบสามคนเนาะ
ถูกต้อง
อ๋อ
อ่ะประชาสัมพันธ์นิดนึงแล้วกันในฐานะที่เราเป็นกระบอกเสียงสำคัญแล้วกันนะคะในฐานะของคนรุ่นใหม่บอกเข้าไปสำหรับใครก็ตามที่กำลังดูอินสตาแกรมเฮ้ยที่นั่นที่โลกนี้บ้านเราอยู่ฝั่งตรงข้ามเขาใส่เสื้อขาวเดินรณรงค์กันเดี๋ยวหยิบเสื้อขาวแล้วออกมาเลย
เออ ใช่แล้วเชิญครับ
ค่ะเราก็เป็นหนึ่งเสียงนะคะเป็นเด็กไทยคนหนึ่งนะคะก็ยังไงมันเป็นเด็กวัยรุ่นรุ่นใหม่ใครโกงไม่เชยแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้อ่ะเขาไม่โกงกันแล้วนะเพราะว่าโกงบางทีแบบอับอายขายหน้าทำหลายๆอย่างมันไม่ดีเลยวันนี้ก็ถ้าใครว่างๆนะคะหยิบเสื้อขาวออกมาเดินรณรงค์กันเลยพวกเรานะคะศิลปิน เอ เอฟ เป็นตัวแทนเอ่อเป็นศิลปินคนรุ่นใหม่ที่จะไม่โกงอย่างแน่นอนมาร่วมกันเดินในวันนี้ร่วมกันวันวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลค่ะ
นี่อ่ะฝ่ายหญิงล่ะครับขอฝ่ายชายเพิ่มเติมมาได้นะครับเชิญครับ
ครับก็เชิญชวนแล้วกันนะครับคือจริงๆแล้วบางทีเอ่อรู้สึกว่าเรื่องการเอ่อการโกงกันนิดหน่อยๆเนี่ยเอ้ยมันก็นิดนิดหน่อยๆเองแต่ประเด็นคือเราเป็นการเริ่มสร้างนิสัยที่แบบไม่ดีตั้งแต่เล็กๆน้อยๆวันหนึ่งถ้ามีโอกาสที่มากกว่าก็จะโกงขึ้นไปอีกมันก็เลยแบบเอ้ยถ้างั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราเลือกที่จะไม่โกงแต่แรกดีกว่า
หมายถึงถ้าเราจะโกงเนี่ยเราก็ต้องโกงขึ้นไปอีก
ต้องโกงให้เนียน
อ๋อ
ไม่ใช่ ครับก็คือต้องแบบว่าเอ้ยคืออย่าโกงเลยนิดๆหน่อยๆก็อย่าเลยอย่างเงี้ยครับประมาณนี้
อ่าปรบมือเอา
อ่ะเดี๋ยว
เออดีเนาะดีเนาะเออ
ดีไหม
ตลกเนาะ
อาเดินหยิบอาเดิน ยังไม่ได้นอนเลยเขาบอกนอนแล้วเดี๋ยวไม่ตื่น
ตื่น ว้าย ตื่นกี่โมงกันบ้างฮะ
ตื่นตีสอง
ตีสอง
ตื่นมาเข้าห้องน้ำแล้ว แล้วนอนต่ออ่ะตื่นกี่โมงฮะ ตื่นมาทำอะไรครับ
ตื่นอาบน้ำปกติครับ
อ๋อไม่ได้มาเข้าห้องน้ำด้วยกันอ๋อ
ต่อต่อต่อ
อ่ะ
ตื่นกี่โมงคะ
ตื่นมาเข้าห้องน้ำด้วยกันหรือเปล่า
ไม่ไม่ครับตื่นตื่นมาตอนบ่ายสอง
บ่ายสองเมื่อวานแล้วยาวถึงตอนนี้ร้านไหนครับ
ไปสองเมื่อวาน ทำงาน
เตะบอลตอนกลางคืนอ๋อดูจะมี motivation ถึงเวลากันนิดหนึ่งนะฮะนอนบ้างนะเดี๋ยววันนี้เสียงหมดนะ
เออ เดี๋ยวดูฝั่งนี้เดี๋ยวดูฝั่งนี้
อ่ะ
ตื่นกี่โมงคะ
ตีสองครึ่งค่ะ
ตื่นมาทำอะไรคะ
ปั้นหน้าอยู่ ปกติเป็นคนหน้าตาแบบดูไม่ได้เลย
คือบอกบอกเขาด้วยว่าตอนก่อนตีสองเนี่ยผมมันจะเป็นอีกสีหนึ่ง
คนนั้นไม่ใช่เราค่ะ
เอาเหรอเอาเหรอไม่ใช่เหรออ๋อ
ถึงเวลางานแล้วเราก็ต้องทำตามหน้าที่รับผิดชอบต่อสังคม
นี
เนาะแต่งห่น้าแต่งเนื้อมา
รับผิดชอบต่อสังคมโดยการดูแลปั้นหน้าท่านให้ดี
ไม่สังคมอะรับได้แต่เราเนี่ยรับไม่ได้
อะไรนะพูดใหม่ สวยดี ไม่ใช่เมื่อกี้ไม่ได้พูดคำนี้อ่ะ
เพื่อนข้างบ้านว่ายังไงคะ อ่ะคนต่อไปตื่นกี่โมงตื่นกี่โมง ใกล้ๆกันประมาณตีสองตีสามค่ะ ใช้เวลากันนานเนาะอย่างเงี้ย อ๋อต้องต้องแบบว่าเรียกพลังด้วยออกกำลังกายด้วยตอนเช้าอะไรแบบนี้เนาะ
อ๋อดีเนาะตื่นตีสองออกกำลังกายดีดี เมื่อวานไปจัดรายการมวยภาคมวยหรือเปล่า
พากเองเลยเหรอคะ
อ๋อไม่ได้ขึ้นไปเป็นกรรมการด้วย
โอ้
โอเค เป็นเจ้าของค่ายมวยด้วย
นี่ไง
สามคนนี้ไปต่อยมวยมาหรือยัง ไม่มีต่อยมีแต่โดนกระทืบนะฮะโอเคเดี๋ยว เอ่อเดี๋ยวปล่อยเวลาช่วงนี้ให้กับแฟนคลับดีกว่าเนาะ อ๋อไม่ให้ไม่ให้ด้วยฮะเดี๋ยวไปพักข้างในแป๊บนึงเพราะเดี๋ยวต้องเดินไกลนะครับ แฟนคลับให้เข้าไหม ไม่ให้เข้าเดี๋ยวได้เจอกันอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวก็ได้เจอกันนะครับโอเคขอเสียงปรบมือหน่อย af นะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ขบวนแล้วก็ที่เวทีใหญ่ด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ไปได้แล้วฮะขอบคุณครับเราเล่น เดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้ฮะเก็บพลังไว้ก่อนนะครับใครยังไม่ทานข้าวนะครับ